ครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกมื้อหนึ่งครับ ผมอยู่เต็นท์รถบุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ โดยคุณเอกคาร์เซ็นเตอร์ วันนี้มื้อนี้จารย์หลอยได้เห็น คนมาซื้อรถหลาย แล้วก็จารย์หลอยได้ไปเห็นครับน้องชายหล่า ซึ่งเป็นนักร้องค่ายดังนะครับ มื้อนี้เพิ่นมาครับ แฟนสาวเพิ่นสิมาซื้อรถนะครับ พี่น้อง ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องรถอยู่ เดี๋ยวจังใดเฮาสิขออนุญาตเข้าไปสอบถามเพิ่นนะครับ ว่าเป็นนักร้องไผ นักร้องจากไส จากค่ายใดมานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ คุณเอคาร์เซ็นเตอร์ เจ้าของเต็นท์นะครับ ตอนนี้มีลูกค้าพร้อม คันนั้นก็กำลังเบิ่งอยู่นะครับ พอดีเห็นเหลือบมาเห็นน้องชายหล่า เคย ดารามายาม เพราะว่าเป็นนักร้องจากค่ายหยังเกาะ
มหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
มหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์ นั่นก็คือค่ายของตะวันแดงมหาชนเนาะ
แม่นครับ แม่น
ครับผม ผลงานล่าสุดมีเพลงหยังแน่
โสตายครับ ชื่อผลงานเพลงโสตาย
ผลงานเพลงเสือตาย
โสตายของมหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์ เขียนโดยอาจารย์ปรีชา บัตรไพร เจ้าของผลงานเพลงกอดเสาเถียงนั่นแหละครับ
บ่ได้เห็นกันแต่โดนแต่นานเนาะ ประมาณ 2 ปีได้เนาะ
ประมาณนั้น
สุดยอดเลยนะครับ มื้อนี้มากับนางเอกสาว อันนี้นางเอกมิวสิกบ่นี่ เอ็มวีบ่
นางเอกมิวสิก นางเอกมิวสิก
โอ้ แต่ผลงานใหม่ล่าสุดมีบ่ซุมื้อนี้
เดี๋ยววันโควิดนี่ก็สิมีฟีเจอริ่งกับกวางจิรพันธ์ครับ
มีฟีเจอริ่งกับน้องกวาง
ครับ จากค่ายเซิ้งมิวสิก เป็นมหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์ ฟีเจอริ่งกับค่ายเซิ้งมิวสิก
ค่ายเซิ้งมิวสิกเนาะ สองค่ายใหญ่ปะทะกันวันเถาะ โอ้ บาดนี้คันแฟนคลับ FC อยากติดตามเฮ็ดแนวใด
เข้าไปใน YouTube ครับผม เสิร์ชคำว่ามหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์ ใน Facebook ก็มี ใน YouTube ก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งให้นำครับ
ครับผม
ใน Facebook ก็มีคือกัน
ศิลปินเฮามีหลายคนเนาะเนาะ
โอ้ หลายครับ หลาย
โอ้ ในค่ายของมหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์
แม่นครับ
นะครับ สิไปฟีเจอริ่งกับน้องกวาง ค่ายเซิ้ง
แม่น
ค่ายเซิ้งมิวสิกเนาะ
ค่ายเซิ้งมิวสิก แล้วก็สิมีศิลปินคนอื่นๆ ฟีเจอริ่งกับอีกหลายศิลปิน
ครับ
มีเอ
ครับ
พี่เอมหาหิง มีครูเต้ยก็มีนะครับ ครูเต้ย ครูเต้ย
อยู่ในทีมงานเดียวกันเนาะ
แม่นครับ
ชื่อศิลปินคนนี้ชื่อว่า
เติร์กมหาชนครับ
เติร์กมหาชนนะครับ น้องเติร์กมหาชนนะครับผม ชนซอโซ่เนาะ
แม่น ซอโซ่
บ่แม่นซอช้างเด้
แม่น แม่น
เติร์กมหาชนนะครับ มื้อนี้มาหยังก็ว่า
มาเบิ่งรถ
โอ้ ที่อ้ายลงคลิปเมื่อวานเห็นคลิปในคลิปอ้ายแม่นบ่
คันนี้แล้ว
ข่อยว่าแล้วว่ามีคนสนใจครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
น่าสนใจ
โอ้ แม่นเจ้าของเองหรือนางเอกอยากได้
นี่นะเอาไป
โอ้ เตรียมเอกสารมาเลยพร้อมตัวนี้ กะว่าสิมาเอาเลย แน่นอนแต่ว่า 180,000 ว่าซั่น อบต. ว่าคันนี่
180,000 แม่นบ่
เออ 180,000 ราคาเงินสด
นี่แล้วเบิ่งเด้อ คันนี้แล้ว
ลองสตาร์ทเบิ่งได้เด้อน้องเด้อ ปกติบ่มีพริตตี้เด้ แต่มื้อนี้มีพริตตี้
มีพริตตี้พร้อม
พริตตี้กำลังโบกรถอยู่ทางพุ้นเดี๋ยวก็มา
โอ้
เดี๋ยวก็มา
โอเค โอเค
เออ เฮาเบิ่งรถถ่าพริตตี้ก่อน มา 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 นางเอกมาเบิ่ง
ไมกิ๊กเลย 180,000
ไม่กี่ 180,000สวยงาม
ถือได้นี่เนาะ
เดี๋ยว เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งจะข้าวเดี๋ยวสิให้พริตตี้เพิ่นมาโฆษณาให้ว่า
ลองนั่งเบิ่งกันนะ
เออลองนั่งเบิ่งเป็นรถครอบครัว
นี่แล้วเนาะ
ราคา180,000ว่าซั่นเมื่อวานลงคลิปครับพี่น้องมานี่น้องเติร์กนะครับแต่กี้เคยร่วมงานกับจารย์หลอยอยู่ตะวันแดง มหาส้นนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่น
อันนี้เป็นเกียร์ออโต้ได้เนาะครับเนาะโอ้ขับง่าย
แมนแมนแมนเกียร์ออโต้ตัวนั้น
ขับง่ายราคาน่าสนใจ
โอ้เหมาะสำหรับไปกับครอบครัวเนาะ
แม่น
นั่นพวกนั้นคือนั่งหลังคือพวกนั่งข้างกันวะ อ๋ออันนี้ผู้จัดการส่วนตัว นี่แหละครับศิลปินมันก็จะมีผู้จัดการส่วนตัวมานำมันสิละ
ราคาน่าสนใจเนาะ
180,000ว่าซั่นอบตว่า
โอ้ยถือ
ไปไหนมักบ่
มากแล้ว
เห็นไอ้ลงเมื่อวานนี่แม่นบ่ก็เลยมาเลยแม่นบ่
แมนอันนี้เป็น น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับนี่ตัวท็อปแมนบอนี่มีไล่แบบนี้ตัวท็อปนี่
แม่น
คันมีไล่ไม้แบบนี้
ไฟฟ้าเบิดบ่
แม้ว่าเป็นไฟฟ้าเบิดเป็นตัวท็อป
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันครับกับน้องสลาเดี๋ยวจักหน่อยสิมีพริตตี้มา
เออ
แต่อุบไปก่อนพริตตี้เป็นไผมาแต่ไสอุบไปก่อนเจ้าต้องรู้จักพริตตี้คนนี้แน่นอนเลย
ให้พิตตี้มานำเสนอ
น้องเติร์กเอ๋ยคุณต้องรู้จักพริตตี้คนนี้แน่นอนเดี๋ยวรอสักครู่เพิ่นกำลังไป โบกรถอยู่
ไฟฟ้าเบิดขั้น
มักบ่
โอ้มากแล้วเนาะ
สดสดใจสดเลยเนาะ ลองสตาร์ทเบิ่งเดี๋ยวเอากุญแจมานั่นเห็นบ่นางเอกข่อยลงมาแล้วฮ้อนที่
อยู่ในนี่
เงินอยู่ในหันเอกสารเตรียมพร้อมแล้ว
แม่นครับ
โอ้ยระดับนักร้องค่ายดังเนาะบ่ต้องห่วง เอ้าเบิ่งเบิ่งน้องเบิ่ง
เป็นรถครอบครัวได้เนี่ยเนาะครับ
รถครอบครัวครับ
รถครอบครัวข้างหลัง
คล้ายๆรถคันเก่าอ้าย CRV นั่น
อ๋อหกที่นั่งหมดตัวนี่
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดบ่
เออรุ่นนี้ก็จะเอิ้นเจ็ดที่นั่ง
บ่ โอ้
เอาเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยๆพานางเอก
รถครอบครัว
พานางเอกเบิ่ง มักคันนี้คันเดียวเลยเนาะรถเก๋งบ่มักเนาะ
เอองามหมดเลยโอ้ยมันไปได้ ทุกหมองได้รถแนวนี้
นี่ครับเพิ่น ศิลปินเพิ่นกำลังสีดังนะครับ แต่กับบ่ทันถึงกับดังปานใดแต่กำลังสีดังว่าซั่นว่า <laughs> น้องเติร์กมหาชนนะครับ ผลงานเพลงอีหยังก็ซื้อเพลงหยังก็
โซตายครับล่าสุดโซตาย
อันที่ไป featuring กับน้องกวางไหม
ขออุบไว้ก่อน
อ๋อขออุบไปก่อน
เป็น
เป็น
บอกไปว่าเป็น
เป็นกุศโลบาย
เป็นกุศโลบาย
โอ้อุบไปก่อนถ้ารุ่นกันเอา
อุบไว้ก่อนจริงๆมันสิได้ออกก่อนหน้านี้มันมีโควิดก่อนซื่อ
ดีดีมากแต่ละทางนี้โอ้ทางไหนก็มีอ้ายไส้เพิ่นมาก มันทางนี้อ้ายไส้เพิ่นก็เบิ่งรถคือกัน <coughs> นี่ทางพี่นะครับเพิ่นก็มีลูกค้าอยู่ท่าน
พี่ออดก่อนทาง
ท่านเอเพิ่นกำลังติดลูกค้าอยู่นะครับทางนี้เพิ่นเบิ่งวีออส
เพื่อนต่อขั้นหนึ่ง
เมื่อคืนนี่ขายได้คันหนึ่งครับพี่น้องครับหลังจากลงคลิปไปแล้วนะครับพี่น้องขายได้คันหนึ่งเมื่อคืนนี่ เมื่อแรงนี่อาจสิฉลอง นะครับซื้อปลาหมึกมาแล้ว2 ขีดนะครับ <laughs>
โอ้จะร้องอะไรเจ้าสนใจคันนี้ไปแล้วเพี่
สนใจคันใด
นี่
แน่
บ่หลายกันเดียวกัน ห้าเรียบดีแล้วเนาะ
ว่าให้มาเบิ่งรถแว่นมาว่าคันเล่ สุดยอดสุดยอด
รถเจ้าของติดครับ
รถเจ้าของเตียนเพิ่นอันนี้
ฮาร์เลย์มีหอดขี่นก
อันนี้บ่ขาย อันนี้บ่ขาย
ช่วงฝนตกเลยว่าได้เช็ดเลย บ่ได้เช็ดบ่ได้ล้างเถื่อ
ห้อยพิตตี้เขาไปใส่นอคือด้านมาแต่นอพิตตี้กันเนาะเดี๋ยวถาพิตตี้มาสีมาโปรโมท สีมาโปรโมทให้พระเอกเติกเพิ่น
มันจ้างแล้วเนี่ยล่ะมันมาไปพี่
มาแล้วมาแล้วไปได้ละน้องไปตะมักบ่
โอ้งามอยู่เลยครับ
คันบ่มักอ้ายเสียพิตตี้มาบอกข้อมูลเกี่ยวกับรถว่ารถอันไหนใส่ดีจังไหนเนาะ
เออมาแนะนำผมยังน้อยนะผมบ่ค่อยรู้เรื่องรถปานใด
เอาพิตตี้ครับพิตตี้โอ้บุญพิตตี้มาแล้วบุญมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับพิตตี้เรา
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
เนี่ยพิตตี้ข่อยมาแล้ว
ค่ะเลือกชมได้นะคะ87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์
เห็นบ่ พิตตี้
ไอ้บีตัวนี่
พิตตี้
ไอ้บีตัวนี่
พิตตี้ค่ะพิตตี้
พิตตี้
พิตตี้เอาเจ้าขึ้นมาจังนี่
ไอ้มารับจบมารับจบมารับจบ
โอ้รับจอบเสร็จรถ
เมื่อวานไปบ้านแหก็ไปวะ
พิตตี้แนวใดมาบีแข่งไง
รับจบ
โอ้ยพิตตี้ยังไงมาสันไงเนี่ย
โอ้
เมื่อ
รับจบค่ะ
โอ้ยอย่างบุ
เมื่อวานไปวานแหก็ไปลอยมากค่ะวันนี้มารับจบนะคะขายรถนะคะ
โอ้ รับจอบครับผม
87
ว่าเป็นสิเป็นงามๆเนาะมีไงมาเป็นตีแล้วเนี่ย
จอ
บ่แนวนี้ล่ะ
87บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ณจุดนี้ยินดีต้อนรับลูกค้านะคะ คุณเติร์กนะคะ
พูดล่ะ
นักร้องจากตะวันแดงนะคะ วันนี้ก็มาเลือกรถนะคะ
จ้า
ตัวนี้เลือกดูหรือยังคะคุณลูกค้าคะ
เบิ้งไปคร่าวๆแล้วครับ
เอาแนะนำกันแนะนำกัน
สวยค่ะ
ผู้ใดรุ่นพี่ผู้ใดรุ่นน้องมาเนี่ยเอา
คันนี้สวยมากเลยค่ะ
ไอ้บี
ไอ้บี
มารับจบมาคะ
ใส่นามสกุลได้เพราะบีวันแมนโช
บีมันแมนโจ
ลูกค้าก็มาดูเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นนะคะคุณพี่
เอาโปรโมทให้ลูกค้านำ
ฝั่งนู้นก็จะดูของในส่วนของHonda
Honda Accord
Accord อยู่นะคะก็สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชมได้นะคะ
ตัวนั้นเจ้าของเตียนเพิ่นดูแลอยู่เจ้าต้องดูแลให้น้องเติร์กเป็นน้องเติร์กสิซื้อคันนี้
คุณเติร์กค่ะ
ครับผม
ลูกค้าคะชอบไหมคะคันนี้คะ
เห็นว่าเป็นพิธีกันดิ ปิดโควิดคือกันได้เนาะว่ามีงานกันตลาดปิดคือกันได้เนาะ
ลูกค้าชอบไหมคะ
มาแต่สงขลาหมด
มาเดี๋ยวสงขลา
ชอบไหมคะเลือกได้นะคะเข้าไปดูข้างในครับคุณผู้หญิงเข้าไปดูหรือยังคะ
น่ะ
เออ
ดูน่ะเว้าไทยพร้อมเลย
เออบอก
มาแต่ใต้นะมาแต่ใต้
รับจอบบ่ได้ดีบอกแล้วบ่ได้ดี
เออกันดิ
เมื่อคืนขายได้คันหนึงนี่มองน้องบีจอดเนี่ย
ตรงนี้เลยค่ะ
อันมองว่างๆนี่คือไปแล้วเนาะ
ขายได้คันหนึง
ออกไปแล้วค่ะ FD นางฟ้านะคะตัวนิยมเลย
นั่น นั่นเห็นบ่
ออกไปเรียบร้อย
มาได้คันน้องเติร์กมาเอาคันนี้นี่คือออกอีกเป็นคันที่สอง
จ้า
แน่สองคลิปเขาได้ขายสองคันแล้ว
ถือแห้งด้วยนี่180,000ถือว่าถือได้ครับ
แม่นครับ
180,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
รุ่นใดอันใดเอาโปรโมทนะ พิตตี้ไหม
เดี๋ยว
โปรโมทให้เพิ่นนะ
ผมพูดผมลืมเลยไหม อีซูซุค่ะอีซูซุตัวนี้น่าจะเป็นปี
เออ ปุ่นบอกลูกค้าปุ่น
2024
2024มันหัวละ2020
งานแรกวะนี่พิตตี้งานแรกวะ
ที่กันแรกพิตตี้ซื้อมาข้อมูลมาดีมาได้
งานแรกวะ
เออ
งานแรกค่ะงานแรก
โอ้ยดอกแต่เกือบสนย่องกับบ่มีไหมพิตตี้
งานแรกครับ สวย เดี๋ยวสิไปโบกรถเด้ เต็นท์นี่ดีค่ะ
โอเคค่ะ
หนูบอกให้เลยว่าเต็นท์นี่ดี รถผ่านไปผ่านมา
พริตตี้รับจ็อบ
เพราะว่าเต็นท์ตรงนี้นะคะ ณ จุดนี้นะคะ เต็นท์ตรงนี้เราอยู่กลางนานะคะ ด้านหลังก็จะเป็น
ทุ่งนา ทุ่งนา
ดี บรรยากาศดีครับ
บรรยากาศดี
เดี๋ยววิธีการโบกลูกค้าก็ไม่ยากนะ
เอายังไงครับผม ไปน้องเติร์กไปดูซิ ก่อนจะซื้อรถต้องไปดูการโบกรถของพริตตี้สาวเราก่อน
เชิญค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ค่ะ คือจังโบกรถสิไปตลาดนี่ละ
การโปรโมทของกันพริตตี้บ่ครับ
แม่นครับ บัดก็สิเป่าลมก็สิเป็นหุ่นนะบัดนี้
โอ้ เป็นจังซี่
เออ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ยใส่ถุงน่อง
เนี่ย
ถุงขนสัตว์เนี่ยเนาะ
แน่นอนบ่
ถุงน่องขนสัตว์
พริตตี้ขายรถ
ต้องยืนงามๆ นี่เติร์ก
เออ
ตัวมารับจ็อบหน่อยได้เด้อต่อไป
เออ
มารับจ็อบเลย
โอ้ จังซั่นเถาะ
ถ้ากรณีรถคันไหนไม่จอดนะคะ
เออ ก็ซ่างเขา
แนะนำค่ะ โดดขวางเลยค่ะ โดดขวาง
โอ้ นี่ครับพริตตี้ครับ พริตตี้ครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แน่ รถคันนั้นเลี้ยวหนีเลย
เขาเห็นได้ไกลๆ เขาเลี้ยวหนีซ้ำ
87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์ ยินดีต้อนรับค่ะ ณ จุดนี้นะคะ เรามีรถสวยๆ เลือก
แน่นอน แน่นอน อันนี้คือคลิปแรกนะครับ ของพริตตี้บีบี น้องบีบี
เออ น้องบีบี
เออ บ่แม่น
แต่งหน้าบ่ทันแล้วอยู่
บ่แม่นบีอันวันแมนโชว์แล้ว ตอนนี้คือแปลงร่างเป็นน้องบีบี เพื่อจะมาทำคลิปโปรโมทรถให้ อบต. เพิ่นนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆ น้องบีบี มื้อนี้สุดยอดเลย ขอบคุณน้องเติ๊ก ฮะ
คุณพี่อย่าลืมนะคะ รถดีนะคะ
รถดี ซองละ 7 บาท
ฮะ
แซ่บบ่
ซองละ 4 บาท เนี่ย ดูรถคันนี้ค่ะ ดูรถคันนี้
ฮะ เอา เพิ่นอยากโซ่โบกการโบกรถ
เอาโบกกันน่ะ
เพิ่นอยากโซ่การโบกรถ เขาเจ้าบ่จอด เขาเจ้าสิตำหัวแล้ว มอเตอร์ไซค์มาอีกแล้วนั่น
ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมาดูรถกันนะคะ
จ้า
87 บุญเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อยู่ที่บ้านดงกลาง อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่นนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ
จ้า
เรามีรถให้ดูหลากหลายยี่ห้อนะคะ สำหรับท่านใดที่ชอบคันไหนนะคะ ก็สามารถโทรมานะคะ
ครับ
หรือติดต่ออาจารย์หลอยวันแมนโชว์ก็ได้นะ
ครับผม
ติดต่อมาเลยนะคะ อยากได้รุ่นไหนนะคะ สเปคคันไหนไปใช้งานแบบไหนนะคะที่นี่มีทุกอย่างค่ะ
ครับ นี่ครับ โอ้ จ้างมื้อแรกค่าตัว 200 มาคุ้มแล้ว
เอาน้ำเสิร์ฟ
เออ น้ำเสิร์ฟลูกค้าก่อน ไป เดี๋ยวคุยกับน้องเติ๊กต่อ ขอบคุณน้องบีบีด้วยนะครับ นี่ มื้อนี้ลงงานมื้อแรกครับ ค่าจ้างมื้อละ 200 อบต. เพิ่นจ้าง
เล่นไป 5,000
เออ โอ้ ขอบคุณมาก เรามีพริตตี้ ระหว่างช่วงนี้คือว่างานบ่ได้เฮ็ดกัน
ครับ
นะครับ โควิดก็เลยได้มาซอยเหลือกัน ทีมงานมาตุ้มมาโฮมกัน
แม่นครับ
น้องเติ๊กกับน้องบีนี่ตะกี้นี่เคยร้องเพลงนำกัน
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
ก่อนน้อง
เคยวงเดียวกัน
ก่อนน้องบีสิลงไปทางสงขลา
แม่น ตั้งแต่สมัย อันผมอยู่มัธยมพุ้นน่ะ ตั้งแต่พุ้นน่ะ แต่โดนแล้วครับผม
เอาง่ายๆ คือเคยเห็นกันมาก่อนแล้วเนาะ
แม่น เราเป็นรุ่นพี่อยู่โรงเรียน สมัยก่อน
โอเค โอเค
วงเด็กนักน้อย
ครับผม
โรงเรียนนำกัน
เอาฝากทีมงานน้องเติ๊กนำเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับ FC ของหลอยพาเลาะนะครับ ฝากผลงานของน้องทรายนำนะครับ
ครับ
ชื่อเพลงกะ ง่ายๆ สบายๆ นั่นก็คือเพลง
โสตาย
โสตายนะครับ จากค่ายมหาชนเรคคอร์ดนะครับ ทีมงาน
มหาชนเอนเตอร์เทนเมนต์
ทีมงานตะวันแดง
แม่นครับ
นะครับผม
แม่นครับ เป็นค่ายลูกของตะวันแดง
อ๋อ
แล้วก็บ่แม่นมีแต่ผมผู้เดียวเด้ มีหลาย
ศิลปินหลาย
มีหลายศิลปินมีหลายคนครับ
ครับ
แล้วก็มีเพลงให้ฟังหลากหลายแนว
โอเค
หลากหลายแนว บ่ว่าสิเป็นเพลงแดนซ์ เพลงสตริง เพลงลูกทุ่ง
อ่าฮะ
เพลงอีสานอินดี้ แบบจั่งของผมก็มีครับ
ครับ
หลายเพลงอยู่ บ่ว่าสิเป็นเพลงเร็วเพลงช้ามีเบิดครับ
โอเคครับ กดเข้าเบิ่งในยูทูบเนาะ
ครับผม
นะครับ สำหรับเพลง เอา บัดนี้มาเอารถบัดนี้มา คุณนายเราถ่ารถแล้วนะ นางเอกถ่าแล้วนั่น <coughs> อยากได้รถแล้วว่าซั่นว่า มื้อนี้คือสิได้ออกอีกคันหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องนะครับ แต่ว่าคันทางพุ่นเพิ่นเอาอีกก็สิเป็นคันที่สามทางนั้น เพิ่นกำลังตกลงราคากันอยู่นะครับ นะ อ่ะ โอเค วันนี้ขอบคุณน้องเติร์กมาก แล้วก็น้องสาวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวได้ใส่รถงามๆ ดีๆ คันนี้นะครับ จากเต็นท์ทีมงานเฮาเอง
จ้ะ
ขอบคุณน้องบีบีด้วยเมื่อกี้นะครับ ไปแล้วค่าตัว 200 แสดงไป 2,000 <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันตลอดนะครับผมครับ หลอยพาเลาะพากินพาเที่ยวมื้อนี้ครับน้องไส้หลานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ